5 เครื่องดื่มธรรมชาติ กระตุ้น burn ลดน้ำหนักไว ข้อที่ 1 คือกาแฟ กาแฟช่วยเผาผลาญไขมันได้ด้วยเหตุผลหลายข้อเช่น กาแฟมีคาเฟอีนช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญในร่างกาย กระตุ้นให้ระบบประสาทส่วนกลางทำงานได้อย่างเต็มที่และปลดปล่อยพลังนะครับและลดความอยากของอาหาร กาแฟเพิ่มความสามารถในการออกกำลังกายทำให้เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ที่เข้มข้นมากขึ้นและนานขึ้น กาแฟช่วยลดการสะสมของไขมัน ช่วยย่อยสลายไขมันในร่างกาย และทำให้เอนไซม์ต่างๆเนี่ยกระตุ้นการ burn ได้ดีขึ้น กาแฟมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยสนับสนุนสุขภาพโดยรวม เนื่องจากกาแฟคั่วเข้มจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระต่ำกว่ากาแฟคั่วอ่อน โดยส่วนตัวผมชอบดื่มกาแฟคั่วอ่อนมากกว่า ข้อดีคือได้รับสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มากกว่า รสชาติขมน้อยกว่าทำให้ดื่มง่ายกว่า โดยไม่จำเป็นต้องผสมนมหรือน้ำตาล กาแฟยี่ห้อที่ผมทานอยู่ในปัจจุบันชื่อกาแฟเฟอร์มาคอฟฟี่ใช้ส่วนผสมหลักเป็นกาแฟคั่วอ่อน ผสมกับสารกระตุ้น burn จากธรรมชาติเช่น ขิง แอลคาร์นิทีน งาดำ ผักโขม ผงชาเขียวและวิตามิน B จากธรรมชาติเพื่อปรับสมดุลระบบการเผาผลาญ กาแฟเฟอร์มาคอฟฟี่ 1 กล่องชงได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็น 10 แก้ว ราคาเต็ม 490 บาท พิเศษเฉพาะเพื่อนๆที่พิมพ์ 449 แล้วแคปหน้าจอส่งข้อความเหล่านี้ให้กับน้องแอดมินทาง inbox จะได้ราคาพิเศษสุดๆเพียง 449 บาท แถมฟรีค่าจัดส่งอีก 50 บาท อย่างไรก็ตาม ควรดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสม เพราะการดื่มมากเกินไปจะทำให้นอนไม่หลับหรือใจสั่นได้ ด้วยรักแล้วพบกันกับความรู้ดีๆแบบนี้ในคลิปถัดไปนะครับ